ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมร้องลาอีกคน ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมร้องลาอีกคน คราวนี้มาสองคนกับทศพล ฮี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
มาพาน
พอหยุดก่อน
อะไร
ทำไมไปลากนามสกุลถ้ายาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นนู่นเถอะ
ไม่อ่ะ
ลากถ้ายาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เฮ้ยรุ่นนี้ยังมีอ๋อเหลออีกรุ่นพ่อเนี่ยบ้านผมก็เอ๋อเหลอกันหมดแล้วนะพ่อ
เฮ้ยบ้านะสิโอ้โห วายพจน์ทศพลสองคนรวมกันลาแทนลูกหลานทุกท่านทั่วไทย
โก เอสลงทุนชุดคู่บุญคู่บวชนางเออ เออ นางเออนางเออ ไม่ได้โม้ อวดขอลาบวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไป เราเกิดมาเป็นชายถ้าบวชได้และดี
แทนคุณพ่อแม่ที่ดูแลเลี้ยงมาบวชสักหนึ่งพรรษาเราเกิดมาชาตินี้เป็นมงคลชีวิตที่เราคิดทำดีพระคุณพ่อแม่นี้สุดที่จะรำพัน
เราเกิดเป็นกายสมเป็นชายทุกอย่างอ้วนบางผอมบางแล้วแต่ร่างเรานั้น
ละมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันละมีไอ้นี่ไอ้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกันทั่วไป
พ่อ อะไรอีกเนี่ย อะไร
อะไรอีกแล้ว
อะไรเนี่ยไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยพ่อมันกำกวมนะเนี่ย
อ้าวพลาดอีกแล้วเหรอ
ร้องให้ชัดๆจะๆไปเลยเดี๋ยวเขางงกัน
อ๋อเหรอ
มีอ๋อเหรอ
ละมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันมีแขนขานั้นเหมือนชายชะกันทั่วไป
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าอะไร เป็นบุญหนุนนำสูงล้ำเลอเลิศพ่อแม่ประเสริฐเราควรเถิดทูลไว้กว่าจะยี่สิบปีจนเรานี้เติบใหญ่แม่เลี้ยงเรามาได้ควรบวชให้แทนคุณ
ทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเอยท่านก็หวังตั้งใจที่จะได้ผลบุญพี่ปานา นายจริงใจเกื้อหนุนท่านก็มีพระคุณที่ค้ำจุนเจือจานบวชกันปีนี้โชคดีทั้งหมดหรือจะหาไวยพจน์ไปแหล่สดทำควัน
หรือจะหาอีกคนละทศพลหิมพานต์ก็เป็นหมอทำขวัญสอนกันนานมา
โชคดีมีโชคทุกโศกอย่ามีได้บวชลูกคราวนี้ขอให้มีคุณค่า
ลูกไทยล้านไทยตั้งใจบรรพชาบวชสักหนึ่งพรรษา ทดแทนค่าน้ำนม
เออ เออ
พ่อ
เออเออ
พ่อ
เออเอออะไร
พ่อ ก็มันจบแล้วนะน่ะ
อ้าว
จบแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เนี่ย ยังจะมาอ๋อเหลออยู่อีก
<laughs> ก็ชอบอะคำเนี้ย
จริงๆแล้วอ๋อเหรอ
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้างพี่นาขอสั่งละวันละกักวันละแบนละวันละกัก เลยนาละโซดา
พ่อ
นั่นไม่ต้องอะไรแล้ว
เดี๋ยวโอ้ยไปใหญ่แล้ว
ทำไม
ผมร้องอย่างนี้ที่ไหนแล้วเนี่ย
เอ้าก็พ่อเคยได้ยินกองเชียร์รำวงมาร้องกันนะ
เออเหอวันละกักวันละแบนโซดาไม่ต้องก็เมาตาปริบเลยที่พ่อ
แล้วมันร้องไงแล้ว
ผมร้องอย่างนี้
เอ้า
ฟังนะพ่อ โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาคอสั่ง เอก
อ่าพักเลยพักเลยพัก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 
เอะไรแล้วพ่อ
ถ้าอย่างนี้สบายมาก ถ้าอย่างกิ้งก่ากิ้งกือพ่อร้องไม่ได้อะ ถ้าถ้าตามสไตล์พ่อเนี่ยสบายเลย
เอาเอาตามตามสบายเลยพ่อ
เอาสไตล์พ่อแล้วกันนะ
จ้ะ
เอ้ยโอ้นิ่มน้องแม่ทองควันช้าง พี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วนอพี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไตร เอ้ยและปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนม
พี่เป็นชาวไทยมั่นใน ธรรมาต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมนาพอกพรรษา แก้วตาคงสมนะคงได้ร่วมพิรมนะว่าครองรักกันเนี่ย
อันบวชหัวใจ
ว่า ปวดท้องเหรอ
อะไรอีกแล้ว
ปวดท้องแล้วลืมเนื้อละเนี่ย
ปะโทกำลังใส่อารมณ์
คลางก็จน
นี่มันเอกลักษณ์
อ๋อเอกลักษณ์พ่อไง
เอ อ
อ๋อแล้วก็ปวดท้องอ่ะเด็ก
ได้บวช
เห็นคลางนาน
อันบวชหัวใจ ไม่วายคิดละยิ้มรับ สักนิดละเกลียวรักก็จะได้มันถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่งหัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ก็เพียงกาย
น้องจงรัก จริงนะเหมือนดังวาจาอย่าลืมสัญญา ที่ว่ากันไว้ ว่ารักพี่นะน่ารักพี่ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดเยา ว่ามาน
โอ้ โอ้ โอ้ยทุกวันกลัวชายจะหักตัดรอนว่ากิ่งรักพี่จะกล่อน ขาดสะบันกลัวรักจะล้มเพราะลมชายผ่านร่วงโรยแหลกลาน ด้วยคำลวง
นะไม่ซื้อกระเซ้าอยู่เย้า ถ้ายิกพูดหยอกแก้มหยิกเอาเด็ดยอดแย่งยวงเมื่อรักคนใหม่ เขาเข้ามาสอนพี่เป็นรักก่อนเออน้ำตาหลั่งร่วงว่าเจ้าดอกเอ้ยเอ้ยนางเอ้ย
อ่าพัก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 ได้ได้ได้ถ้าอย่างนี้พอได้
พอทำได้เหรอพ่อ
ได้เอาบัดเถอะไม่เชื่อฟัง
ลองลอง
โอ้ว่าเจ้าดอกเอ้ยละกิ้งกากิ้งเกลือละกิ้งกากิ้งเกลือละกิ้งกาละกิ้งเกลืออะไรอีกแล้ว
โอ้โห พ่อ เออเดี๋ยวจิ้งจกคางคกตุ๊กแกก็มากันเต็มหมดแล้ว
เอาก็ไม่รู้ก็จะลองดูมั่งนะเจ๊ เอานายเองว่าไปเถอะ
นะว่าเจ้าดอกเอ้ยแม่บุตร สบง อย่าลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากบวชเลย
ศรัทธาใจถอยละเลือนลอยสะอื่นกลัวรักเป็นอื่นเสียจริงอกเอ้ยลับตาเราไป กลัวชายแย่งเชยดังคำพังเพยปลูกตาลไกลตา
ละสัจจังเว อะนะมาตาวาจาพี่ภาวนา ว่าไม่ลืมไม่ลืมน้อง เล
เอ
ย
อวันละกักเอาวันละแบนวันละกัก ก็พอละโซดานั้นไม่ต้องบัลลักนะ
พอ แน่ ยังอีก ยังยังอีก
นะ
อ๋อมันจบแล้วไปกินอะไรมาขยันจังวันเนี้ย
จะได้จบไวจัง พี่จะขอลางามตาควานแก้วถึงคราวแล
พ่อ พ่อ้
วพี่จะ
พ่อ
ลาไป
พ่อ
อะไรดาว
เออเดี๋ยวปะดุสินี่
เอ็งดุแล้วอะเนี่ย
ก็ร้องอะไรอย่างนี้เราเนี่ย
ทำไมอะ
ร้องเป็นพระเหรอ
ก็ร้องสไตล์ไวยพจน์ร้องมานานร้องมาเยอะแยะแต่นี่ร้องแบบพระท่านบังไม่ได้ไง
พระก็อยู่ส่วนพระเราก็อยู่ส่วนเราไปเกี่ยวกับพระท่านทำไมท่านก็หากินไม่ได้หรอก
อ่า
ทำเป็นสวดสังหะเชียว
เอาแล้วตกลงจะร้องแบบ
ร้องเหมือนเดิมน่ะ
อ๋อเหรอ
จ้ะ
พี่จะขอลางามตาขวัญแก้วถึงคราวแล้วพี่จะลาไป
ละพี่ขอลาก่อนเออบางอ่อนควันจิตเออไม่ยอดชีวิต ที่รักใคร
อยู่ดีเถิดนาแก้วตาของพี่ขอจากน้องนี้ไปห่มผ้าไตร
ขอบวชเอาบุญเออแทนคุณพ่อแม่ใช่บวชจนแก่กันไปเมื่อไร
เกิดเป็นชายนี้ชั่วดีเลิศล้นต้องบวชเอากุศล ทุกคนไป
ก่อนจะคิด ยดเออต้องบวชเสียก่อนครองไตรจีวรถึงค่อยเบียดได้
ถ้าเบียดก่อนบวชคนเขาสวดว่าไม่ดีขอให้น้องนี้จงโปรดเข้าใจ
ละพี่นี้แสนห่วงเออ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 
เออเอยพี่นี้แสนห่วงละพุ่มพวงดวงจันทร์
ว่าจะไปห่วงกันทำไม
ก็คิดถึงเขาอะ
ก็ตายไปตั้งนานแล้วนะน่ะ
ก็พ่อเคยเลี้ยงของพ่อหมาก็อดคิดถึงไม่ได้
ยังไปห่วงเขาอยู่อีก
อ๋อเหรอ
พี่เนี่ยมาอีก พี่นี่แสนห่วงเออ เออ เออ เออพี่นี่แสนห่วงพุ่มพวงของพี่กลัวน้องจะหนีไปหารักใหม
ข่อให้ใจซื่อยึดถือคำมัน อย่าแปลอย่าพันอย่าเปลี่ยนดวงใจ
ใครมาขอรักเออจงหักอารมณ์อย่าชื่นอย่าชม อย่าชอบใคร
อย่าเชื่อคำวอนอ่อนใจตามอย่าลงคนงามโปรดจำไว้
พี่บวชเป็นพระให้สัจจะแก่น้องเห็นสีกาพี่จะไม่มอง ไม่มองใคร
พี่บวชเป็นพระพี่สละเป็นสงฆ์ใจพี่มั่นคง ไม่อ่อนไหว
พี่บวชเป็นพระน้องอย่าพลักนานนี้เตรียมใส่บาตรพระพี่ทุกวันไป
มันคิดถึงพี่และเอาบะหมี่มาฝากเอานมจากมาให้
อ๋ออีกแล้ว
อะไรอีกแล้ว
มันมีในเนื้อที่ไหนแล้วไม่ได้ร้องอย่างนี้นะเนี่ย
อ้าวอ๋อเหรอ
ขนมจากเจิกไหนไม่กันเนี่ย
อ๋อเหรอ
แน่
ละมันคิดถึงพี่เออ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 
ใส่จะนึกเนื้ออีกแล้ว
มันคิดถึงพี่คนดีนะน้องละพี่จะบนพี่จะท่อง สวดมนต์ให
ขอให้ กุศล จงดลผูกพัน ได้อยู่คู่กัน ไม่ห่างไกล
ที่ศึกพระมาแก้วตาน้องพี่ได้ขึ้นวิมานชิมพลีให้เชิญหัวใจ งะ งะ งะ
แม่
งะ
หามาจากไอ้ลูกแปลกๆกันเนาะ
งะ อะละคึกอะละ
แน่
อะละคักอะละคึก
อะไรล่ะเนี่ย
อ้าวก็จะหัดลูกเล่นเหมือนแกมั่งอ่ะมันก็ทำได้แค่เนี้ย
อ๋อเหรอ
อ้าวเอาอ๋อเหรอพอไปหากินสิ่งแล้ว คำว่านาคมาจากไหน แล้วเขาทำไมเรียกนาคปีหนึ่งเขาบวชกัน มากมีงานบวชนาคสนุกสนาน
ขอเชิญพี่น้องหญิงชายฟังพุทธนิยายเรื่องเก่า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชหนีความเศร้าสงสาร
ตัดโลภหลงโลกีโดยไม่ยินดีสิ่งไหน พบหนทาง